สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำนะครับตัวเสื้อสูบเวฟร้อยนะครับ ปาดใส่ดีมนะครับดีมร้อย CN 100นะครับดีมตูดเป็ดคุรุสุภานะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นเสื้อแต่ง 53 มิลของเวฟร้อยนะครับ เดิมๆเขาก็จะมายาวกว่าดีมอยู่ประมาณ 2-3 มิลนะครับประมาณเนี้ยนะครับ ก็เอามาก็ทำการปาดหน้าเสื้อออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบปาดทั้งหน้าปาดทั้งท้ายเสื้อนะครับ เราจะปาดตีนเสื้อด้วยนะครับ แล้วก็กึงปอกออกนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือทั้งสองตัวเนี่ยเหมือนกันนะครับ ก็ความยาวเขา จะยาวกว่าเสื้อ ที่ปาดแล้วนะครับ จะยาวกว่าเสื้อดีมที่เป็นเสื้อเหล็กนะครับ อยู่ประมาณ 0.5 นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกสูบก็จะมา ก็ขึ้นเกือบสุดแล้วนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ปลอกตัวนี้ก็จะประมาณ 55 มิลนิดๆนะครับ ก็เบียดแข้งเดิมเข้าไปเลยนะครับ ลูกสูบก็เป็นลูกของอาร์ตนะครับ เป็นลูกเชียร์ standard นะครับ ขนาด 53 มิลนะครับกระโปรงยาวเหมือนเดิมนะครับ ก็สลักก็ใส่ก้านเดิมได้เลยนะครับหลบวาล์วเรียบร้อยวาล์วก็เป็นวาล์วเดิมนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะใส่วาล์วเดิมกันนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวเสื้อกับลูกนะครับ ประเก็นก็จะเป็นของเวฟร้อยนะครับ ประเก็นตีนเสื้อแท้แล้วก็มีประเก็นบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสลักนะครับ สลักแล้วก็กิฟล็อกนะครับ มีแหวนลูกสูบนะครับ ก็ซื้อไปใช้งานได้นะครับ ก็ run-in สักพักหนึ่งลูกสูบมันปล่อยตกอยู่แล้วนะครับ ก็ คว้าน ก็ปล่อยตกนะครับ run-in ไม่เยอะหรอกนะครับ ก็ ดูน้ำมันเครื่องดีๆนะครับ ขี่ใช้งานขี่ขับเล่นได้นะครับ ชุดเนี้ยนะครับ ก็ทำไม่เยอะทำแค่มีเสื้อลูกนะครับ ราคาชุดหนึ่งก็ 1,700 บาทนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อนะครับ ได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ